โอ้ มันสุดยอดมากเลย
โอ้ กินซะปอนบาง ทำไงปานนั้น
เดี๋ยวนะ แซ่บเลย
โอ้ กินแบบนี้มันกินผู้เดียวโลดกว่า คำเดียวกัน
สวัสดีครับ มาพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาซั่วขนมจีนครับผม ก่อนอื่นเราก็ปรุงไปเลยนะครับพี่น้อง ปรุงไปเลย ซั่วแซ่บๆ พี่น้อง ซั่วแซ่บไปเลย ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลจักหน่อย ผมก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะพี่น้อง ผงนัวใส่ไปเลย ที่สำคัญนะครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ เลย น้ำลายแตกแน่นอนนี่ นี่ พี่น้อง ส่งเลย เข้ากันบ่ล่ะ มา
โอ้ย โอ้ โอ้ นี่
ครับผม
แคบหมูจ้ะพี่น้องจ้ะ
ดองไว้พี่น้อง โรยด้วยเม็ดกระถินพี่น้อง บาดนี้ครบสูตรเด้อบาดนี้ บางคนใส่น้ำมะนาว แต่ว่าผมบ่ใส่เด้อพี่น้อง
บ่ แม่นอยู่ บางคนเพิ่นก็ใส่น้ำมะนาวเนาะ
เบิ่ง
นี่แหละ คิดอยาก
ปูนาดองนี่ผมสิฟรีซไว้พี่น้อง กินแล้วพี่น้องนี่ ครับ ยังแช่เย็นอยู่ ยังแข็งอยู่พี่น้อง ผมฟรีซไว้
ครับ
มาพี่น้องมา
อุ้ย เอาอีหยังอ้วน
แคบหมู
แคบหมูแตก กรอบ
ทำไม
สับใหม่ๆ อีกกระปูน่ะ
มันคือมันแข็งอยู่
บ่ กินตัวหน่อยๆ แล้วเนาะ
ยำเลย
กินตัวหน่อยๆ อื้อหือ อ๋อ
ปูนาคือแซ่บครับ
ครับบ่
น่าจะ
ลองไว้แล้วฟรีซอยู่ฟรีซ
เอากามันกับ
เพราะว่า โอ้ย หาปูนา
เนี่ย น้ำปลาแดกมันอยู่ข้างล่าง
ผมฟรีซไว้
เนาะ
มา ฟรีซไว้ไม่มีเสีย
น้ำปลาแดกมันอยู่นี่พี่น้อง
แต่เมื่อ
มันลง
อู้ย
เนี่ย
งง จะคำ อู้ หอม
ปอดนางอยุ่ข้างเลยจ้ะพี่น้อง กินนำกัน
มา
ปรุงสดได้ตัวเนี่ย
สด
เอาไปเถอะ ปูแล้ว ปูดองเอา
โอ้ย ปูดอง
ปูนาดองพี่น้อง มันบ่เสียเทื่อพี่น้อง เฮาดองได้ เฮาก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ บ่มีเสีย
นี่คือแซ่บแท้
เดี๋ยว บ่มีเสียพี่น้อง แซ่บๆ เลย เพราะว่ามันละลายน้ำแป๊บเดียวเด้ ปูนาดอง มันไม่แข็งหมดเลย นี่วะ แป๊บเดียวมันก็แกะออกไปได้เบิดละ
ข้าวปุ้น
โอ้ย แซ่บเลย
โอ้ย แซ่บเลย
ก้อยข้าวปุ้นมัน
สดน้ำปลาแดกคือ ใส่ผงนัว ผงชูรสก็น้ำตาลก็แซ่บละ
ไปเฮ็ด
แซ่บ
ข้าวแบบแห้งๆ
หมู
กูอ่ะ
<laughs>
แค่หมูกระเทียม
นี่ผมผักแห้งๆ
โคตรแซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่นวะ อีหลีว่าสิบ่กินนี่นี่ คุณน่ะ ขอโทษเด้อที่ว่ามาแย่ง อ๋อ ของเด้อ เอฟซี เพิ่นสิว่า คือบ่กินดี
แซ่บ กินกับส้มผัก ส้มผักแม่ย่าเลยอะพี่น้อง ดองเอง
หอม ครับ
แคบหมูนี่มีขายบ่นี่ นี่ เห็นทอดอยู่
จิ้มตะไคร้ด้านล่างเลยจ้ะ
อื้อหือ
ครับหมู
อือ เป็นไง
ครับ
อืม
กับปูต้นหน่อยๆพอดีคำ น้องอุ้ยหุ้ยจ้ะพี่น้องจ้ะ
แซ่บกินหลายคนพี่น้อง
อู้แซ่บอยู่เว้ยว่า
อืม
ปรุงสด
อีหนุ่นแม่น้องจามาคิดกินยามดึก
ๆอืม
พักอยู่สวนเลยพี่น้อง
อืม
พักอยู่สวนเลย
โอ้ย
เขามักอยู่เรื่อง มีโคตรแซ่บเลย โอ้โห อื้อหือ ไม่ได้ว่าเด่นเนี่ยแซ่บดีเหตุตายซะ
เดี๋ยว ถ้าสิกินปานนั้น
ว่าเพิ่นว่า
เอา ถ้าสิกินปานนั้น เออ
นี่
<laughs>
ส่งผมโอ้
ถ้าสิกินปานนั้นเว้ย
มันคือปูนาดองแซ่บต้มผัก
อืม
เข้ากันไปยัง
อืม อ้วนแซ่บดีอ้วนเมืองเขามากหรอก
<laughs>
เฮ็ดไหม
<laughs>
คนนั่งกินเหล้าอยู่เว้ยไม่เห็นเลยอยาก โอ้
นั่งอยู่ข้างๆพี่น้องจ้ะ
เออ แรงหอมหวนๆอยู่ อืม
เดี๋ยว
อีกคำอีกคำก็ได้ อีกคำก็ได้
กินแล้ว
อืม
กินรสมันสิเบิดแล้วล่ะบ่ต้องเกรงใจเอื้อยดอก
มันสิเบิดแล้ว
เออ
ไม่กำลังจะเริ่มเติบโตพี่น้อง
อื้อหื อ อืม อืม
อืม อิ่มแล้วติ
อืม
อิ่มแล้วบ่
เหลือ เหลือยัง
จานสองบ่ผมว่ากินจานสองมันสิบ่แซ่บ
เหลือยังไม่เอา
จานแรกมันแซ่บ
ฮะ
เหลือยังไม่เอา มันก็ไปกินบะหล่นนี่
แบบหอมเว้ย
เหลืออยู่คำหนึ่ง <laughs> กินกับปูเลย อืม
เดี๋ยวปอน
มันหน่อยโว้
ปอน บันเนี่ย คอยแน่คอยแน่เข้ากันอย่างนี้เลย เข้าใจป่ะคอนเทนต์เลยเดี๋ยวคอยแน่ว่ามันก็กินรวดบางแต่กูนี้ก่อนบางที เรานั่งกินเบิดเลย โอเคป่ะ
ไม่อะ
ครับจังหน่อย แซ่บเนาะ ใครตัวมันบ่มาใหม่
อืม
ก็เฮ็ดให้เจ้าสุดแซ่บสุดฝีมือเลยนี่
เห็นมาหน่อยโว้ แซ่บเว้ยเนี่ยคนนั่งกินเหล้าอยู่มันนั่งเย็นมานั่งข้างๆมัน เอาจะคำเนี้ย คำเดียวนึงดอก จะไปกินได้คลิปกูเด้ออย่าไปแย่งของกูเด้อ
เออมามามา คำเดียว
ไปเขียบมันหน่อยความเขียบ
โอ้มัน สุดยอดมากเลย
ว่ากินซะปอนบางเถอะ ทำไงปานนั้น
เดี๋ยวนะ แซ่บเลย
โอ้กินแบบนี้มันก็กินผู้เดียวรวดไปคำเดียวไป กินรวด
อืม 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 เห็นไหมเนี่ย
บ่อายกูเนาะ
อืม
ยังไม่ได้ใส่ล่ะ
กระปูน้อง อืม
เบิร์ดอีหลี
มึง
ไม่ได้กินเลย อุ้ย กระปู
อืม
นี่ขนาดเย็นมันก็ยังบ่หนี มันก็นั่งกินอยู่
เอาฝากกดไลค์ไว้กดแชร์ให้เพิ่นนำแน่เด้อครับไปแล้วครับพี่น้อง
บ่ต้องแล้วบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้อง